สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะ เฌอเบลล์มีดดาบไทยและมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะ เช้าวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคมนั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะเป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน และก็จะเป็นเม็ดของลูกปืนตลับลูกปืนเยอรมัน SKF นั่นเองค่ะ วันนี้จะเป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันมาพร้อมฝัก PVC ทุกเล่มเลยนะคะ วันนี้มากัน 10 เล่มค่ะ อยากได้ทรงแบบไหนชอบงานแบบไหน วันนี้มีหลากหลายให้พี่ๆได้ชมกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็งานเล่มแรกเนี่ยจะเป็นใบอินเนปค่ะ ที่ค่อนข้างใบใหญ่ใบโตเลยนะคะ ตรงนี้ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรานั่นเองค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 12.9 นิ้ว สันหนา 7 มิลค่ะ ใบกว้าง 2.5 นิ้ว และด้าม 6.1 นิ้วค่ะสำหรับเล่มนี้นะคะจะมีรอยลายเส้นอยู่ 2 เส้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันวงด้านในนั่นเองนะคะ แต่มีลายอยู่ด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งไม่มีค่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะคะ ถือว่างานเล่มนี้เนี่ยมีตำหนิก็คือตรงที่ว่ามีรอยแยกนะคะเป็น ก็ไม่ใช่รอยแยกเป็นรอยแบบเหมือนเป็นลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งไม่มี แต่งานมีดของเราก็ยังคงรับประกันงานมีดทุกเล่มค่ะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ มาพร้อมฝัก PVC นะคะ ตรงนี้ สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 นั่นเองนะคะ และเล่มที่ 2 ของเราค่ะ เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันอีกเช่นเคยค่ะ ชุดนี้เป็นทั้งชุดเลยนะคะ ที่มาพร้อมกับฝัก PVC นั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ของเราใบยาวอยู่ที่ 13.1 นิ้ว สันหนา 8 มิลค่ะ ใบกว้าง 1.6 นิ้ว และด้าม 6.1 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่ด้วยนะคะปลอกคอเหล็กค่ะ มีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งไม่มีค่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 2 ของเรา แบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ที่มาพร้อมกับฝัก PVC ด้วยนะคะ งานชุดนี้แถมฝัก PVC ให้ทั้งหมดค่ะ ตรงนี้พี่ๆไม่ต้องเพิ่มเติมกันเลยทีเดียวนะคะ และทางร้านเรายังมีบริการส่งให้ฟรี และก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ แต่สำหรับการเก็บเงินปลายทางเนี่ยก็ต้องบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ เพราะว่าเป็นค่าบริการการเก็บเงินปลายทางนะคะ ตรงนี้ทางขนส่งของเราเนี่ยเราส่งกลับไปรษณีย์ไทยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถสะดวกสบายส่งได้ทุกที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ห่างไกลตรงนี้ก็ได้รับของอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 3 ของเรานะคะ ใบยาวอยู่ที่ 9.4 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิลค่ะ ใบกว้าง 2 นิ้วและด้าม 6.1 นิ้วนะคะสำหรับงานเล่มที่ 3 ของเราค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานใบเหน็บที่ยาว 9 นิ้ว 10 นิ้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมากัน 5 เล่มค่ะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนรีบจับจองกันได้เลยค่ะ เพราะว่า 1 คลิปมีเพียงแค่ 1 เล่มเท่านั้นค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ของเรา แบ่งปันกันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ แถมฝัก PVC ให้ทุกเล่มด้วยนะคะ ตรงนี้มาต่อกับงานเล่มที่ 4 กันได้เลยค่ะสำหรับใบที่ 4 ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 9 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิล ใบกว้าง 2.1 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ของเราแบ่งปันกันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ มาพร้อมด้ามและมาพร้อมฝัก PVC ด้วยนะคะ ราคานี้โดนอกโดนใจพี่ FC อย่างแน่นอนค่ะ มาต่อสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้ค่ะสำหรับใบที่ 5 ของเราใบยาวอยู่ที่ 9.2 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้นะคะ ก็แบ่งปันที่ราคา 800 บาทถ้วนค่ะ ตรงนี้มาพร้อมฝัก PVC ด้วยนะคะสำหรับงานเล่มที่ 3 4 5 6 7 ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีลายเส้นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันวงด้านนอกค่ะ จึงทำให้ไม่มีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งนะคะ แต่สำหรับงานที่มีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้จริงอยู่ และก็สามารถใช้งานหนักได้สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันวงด้านในนั่นเองค่ะ มาต่อสำหรับงานเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ของเรานะคะ ใบยาวอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ สันหนา 9 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 6.1 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ของเราตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 800 บาทถ้วนค่ะ และก็ที่สำคัญค่ะ มีมาพร้อมกับฝัก PVC ให้ทุกเล่มเลยนะคะสำหรับคลิปพิเศษตรงนี้นั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 7 กันได้เลยค่ะ งานเล่มที่ 7 ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 9.5 นิ้ว สันหนา 7 มิลค่ะ ใบกว้าง 2.1 นิ้ว และด้าม 6.1 นิ้วสำหรับงานเล่มที่ 7 ของเรานะคะ ใบยาวอยู่ที่ 9.5 นิ้วไปแล้วนะคะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ชุดนี้ก็มีมาทั้งหมด 7 เล่มนะคะ และก็จะเป็นใบเล็กแบบนี้นะคะ ที่เคยลงเฉพาะใบเปล่ากันไปแล้วนะคะ ตรงนี้จะทำมาจากเม็ดตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงว่ามีไหมเม็ดตลับลูกปืน จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกปืนของตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ตรงนี้จะมาพร้อมกับด้ามไม้ด้วยนะคะ ก็ด้ามยาวอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ สำหรับงานเล่มที่ 8 ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 5 นิ้ว สันหนา 5 มิลค่ะ ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 6.1 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 8 ของเรานะคะ มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่ปลอกคอเหล็กด้วยนะคะ เล่มนี้ก็จะมาพร้อมฝักให้ด้วยค่ะ แถมฟรีฝัก PVC ให้ 1 อันนะคะ ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา 550 บาทส่งให้ฟรีค่ะ ตรงนี้เป็นงานแร่หรือว่าเป็นงานมีดพกเล็กนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมีดแบบทรงไซส์แบบไซส์เล็กแล้วก็กระทัดรัดนะคะ ตรงนี้ก็พกพาได้สะดวกเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 9 กันได้เลยค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 5.6 นิ้ว สันหนา 5 มิลค่ะ ใบกว้าง 2.1 นิ้ว และด้าม 6.1 นิ้ว เล่มที่ 9 ของเราตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 550 บาทส่งให้ฟรีค่ะ มาพร้อมกับฝัก PVC ให้ 1 อันด้วยนะคะ ตรงนี้พร้อมใช้งานค่ะ เพราะว่ามีดทุกเล่มของเราเนี่ยเปิดคมพร้อมใช้งานและยังสามารถใช้งานได้หนัก ใช้งานหนักใช้งานจริงได้และงานมีดของเรารับประกันงานมีดทุกเล่มด้วยนะคะ ตรงนี้ และมาต่อกันเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ค่ะ ที่เป็นเม็ดลูกปืนตลับลูกปืนเยอรมัน Escape ของเราเล่มที่ 10 ตรงนี้ ใบยาวอยู่ที่ 5.1 นิ้วค่ะ สันหนา 4 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 6.1 นิ้วนะคะ ตรงนี้มาพร้อมด้ามไม้แล้วก็ฝัก PVC ให้ 1 อันด้วยนะคะ แบ่งปันที่ราคา 550 บาทส่งให้ฟรีค่ะ วันนี้ก็มาครบกัน 10 เล่มแล้วนะคะ สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 064-989-2265 ยังสามารถใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนแอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และก็รูปภาพ หรือว่าข้อมูลมีดเนี่ยเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ